สวัสดีครับ EP นี้จะมาสอนการสร้างนาฬิกาดิจิตอลด้วย Arduino และโมดูล DS 1302 เป็นโปรเจกต์ที่ง่าย และน่าสนุกโดย DS 1302 เป็นโมดูล Real Time Clock ที่ใช้ในการเก็บเวลาในระบบ Arduino ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถสร้างนาฬิกาดิจิตอลที่แสดงเวลาได้อย่างแม่นยำ และสามารถทำงานได้ โดยไม่ต้องการการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือแหล่งจ่ายไฟที่ต่อเนื่อง ส่วนประกอบที่ต้องใช้ Arduino Uno หรือบอร์ด Arduino อื่นๆ โมดูล DS1302 RTC Module จอแสดงผล LCD เช่น 16x2 LCD หรือ OLED Display สาย Jumper แบตเตอรี่ Control 2032 สำหรับ DS1302 เพื่อเก็บเวลา การเชื่อมต่อ DS1302 มีขาสำคัญที่ต้องเชื่อมต่อกับ Arduino ดังนี้ VCC เชื่อมต่อกับ 5V ของ Arduino GND เชื่อมต่อกับ GND ของ Arduino แดเชื่อมต่อกับขา 4 ของ Arduino หรือขาที่คุณเลือกใช้งาน CLK เชื่อมต่อกับขา 5 ของ Arduino หรือขาที่คุณเลือกใช้งาน RST เชื่อมต่อกับขา 6 ของ Arduino หรือขาที่คุณเลือกใช้งานเชื่อมต่อจอ LCD ถ้าใช้ LCD 16x2 เส้า VCC เชื่อมต่อกับ 5V ของ Arduino GND เชื่อมต่อกับ GND ของ Arduino SDA เชื่อมต่อกับขา AC ของ Arduino SCA เชื่อมต่อกับขา A5 ของ Arduino อธิบายโค้ดการเชื่อมต่อกับ DS1302 ใช้ Library DS 1302 H สำหรับการควบคุม RTC ตั้งเวลาเริ่มต้นด้วย RTC SETTIME และ RTC SETDATE หาก RTC ยังไม่ได้ตั้งเวลาการแสดงผลบน LCD ใช้ Library Liquid Crystal I2C H เพื่อควบคุมจอ LCD แบบ I2C โดยการแสดงเวลาและวันที่ในรูปแบบ HH MMSS และ DD MM YYYY การอ่านเวลา ใช้คำสั่ง RTC GETHOURS RTC GETMINUTES และ RTC GETSECONDS เพื่อดึงเวลาส่วนวันที่ดึงจาก RTC GETDATE RTC GETMONTH และ RTC GETYEAR การอัปเดตทุกๆ 1 วินาที ใช้ delay 1000 เพื่อให้แสดงผลทุกๆ 1 วินาที ทดสอบเมื่อโหลดโค้ดลงในบอร์ด Arduino แล้ว นาฬิกาดิจิตอลจะเริ่มแสดงเวลาและวันที่บนจอ LCD โดยจะอัปเดตทุกๆ 1 วินาทีหมายเหตุ อย่าลืมติดตั้ง Library DS 1302 และ Liquid Crystal I2C ก่อนที่จะใช้โค้ดนี้ หากต้องการตั้งเวลาเริ่มต้นใหม่ เมื่อใช้ครั้งแรกให้เปิดใช้งานฟังก์ชัน RTCSETTIME และ RTCSETDATE เพื่อกำหนดเวลาและวันที่ด้วยโปรเจกต์นี้คุณจะได้เรียนรู้การใช้งาน RTC กับ Arduino และการแสดงผลข้อมูลบนจอ LCD ที่สามารถสร้างเป็นนาฬิกาดิจิตอลที่ใช้งานได้จริง จบไปแล้วสำหรับ EP นี้ EP หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตาม ให้ด้วยครับขอบคุณครับ